บ้านนาเลียง เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนกลับมาทางบ้านเวียงคำเนาะพาพี่น้องเอาไปเลาะไปเที่ยวตลาดแลงบ้านเวียงคำหรือว่าตลาดทางแบงหลักซาวเนาะไปเบิ่งอาหารการกินอีกน้อยหนึงเนาะจึงกลับท่าแขกบ้านเวียงคำนี่ก็สิมีตลาดใหญ่นะใหญ่พอๆกันครับตลาดทงนามีเนาะแต่บ่าวสอนคิดว่าตลาดนี้เพิ่นน่าจะเปิดตอนแลงโดยเฉพาะเนาะแต่ตลาดทงนามีน่ะมันเปิดตอนเช้าคนจะหลายตลาดทางแบงหลักซาวละแม่นตอนแลงคนจะหลายเจริญนี่เลยพี่น้องเอ้ยบ้านเวียงคำเพิ่นมาเฮ็ดทางใหม่ใส่ในแห้งคักเนาะแห้งเจริญกว่าเก่าเนาะมีดอกไฟเยื้องทางพร้อมเฮือนพักโรงแรมนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องผู้ใดเดินทางมาทางภาคกลางภาคใต้นะหรือว่ามาฮอดทางเขตบ้านเวียงคำนี่บ่อึดเฮือนพักร้านอาหารเนาะโรงแรมเดี๋ยวน้องพี่น้องเราไปพบกันอยู่ที่ตลาดแลงบ้านเวียงคำเนาะทางหน้าตลาดแล้วเพิ่นก็สิขายหมักโม่ได้หมักโม่หลายขนาดพี่น้องเอ้ยตลาดสดจะอยู่ทางด้านพุทธด้านในไปเลาะเบิ่งอาหารการกินยามแลงเนาะตลาดเวียงคำนอลั่นบ่
แม่นบ่หวาน
นอหวานอ๋อก็จะว่านอลั่น
บ่ยามนี้บ่มียามนี้มันนอนนี่แหละ
โอ้เนาะ นอลั่นมันจะน้อยเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่หน่อหวาน ของอยู่ของกินหลายตลาดเวียงคำ นอหยังนี่นอขมบ่ ฮะ มีแล้วบ่ยามนี่ โลเท่าไหร่ โอ้โลสี่สิบ <laughs> ยังบ่ทันครบเนาะ ตลาดขายชิ้น มักแตงมักเกี้ยงก็มีเนาะ มัดเท่าไรมักถั่วนี่ มัดเท่าไรนี่ มัดแปดพัน อ่ะมัดหนึ่ง ถั่วให้เนาะ
มีเงินน้อยไป
บ่มีเลย เหลือใบเดียว
เลือดเราต้มกินตอนเช้าฮะ ส่งเสร็จไปค่อยไปส่ง
<laughs> จับไปหมดเนาะ โอ้อาหารการกินอาหารธรรมชาติก็หลายพี่น้องเอ้ยตลาดทางแบงหลักซาวนะ มักเผ็ดมักเขือถั่วแห่ก็มี
คนไปขายแล้ว
มาเบิ่งข้าวนมก่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงมีข้าวนมห้างห้างเพิ่งบ่บ่มีเนาะข้าวนมห้างเพิ่งโดยโดยบ่เป็นหยังซาลาเปาได้ของไผของเจ้าบ่ก้อนเท่าไหร่ก้อนสิบอ่ะก้อนหนึ่งซาลาเปาก้อนสิบพันก้อนใหญ่ขนาดนั้นเนื้อหมูบ่ก่อนนะยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง <laughs> อุ่นท้องประมาณนี้พี่น้องเอ้ยตลาดทางแมงรักซาวเนาะผู้คนยังพันมาเลาะมาจับจ่ายซื้อขายหลายเทื่อเนาะอีกจักหน่อยพอละโซนด้านนอกเป็นหมักโมผักกาดจะมีพี่น้องเอ้ยบางเทื่อยามหมักนัดเพิ่นก็เอาหมักนัดมาขายนะเดินทางกลับพี่น้องบ้านนี้กลับท่าแขกก่อนตอนนี้เวลาสี่โมงแล้วเนาะตัวฮอดท่าแขกก็ยันแปดโมงแลงพอละเพราะว่าขับไวบ่ได้ลมแห้งเนาะมีไฟแดงเด้มันใส่ไฟแดงไหมพี่น้องเอ้ยไปเดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ยจากนี้หาท่าแขกก็ร้อยกิโลเมตรขับซ่าก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงนี่แหละฮอดพี่น้องสองชั่วโมงขับไวก็ชั่วโมงไปตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านนาเลียงเนาะถัดจากบ้านนาอินนาเลียงแล้วก็เวียงบ้านนาเลียงเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซอยู่ใกล้ครับเมืองหินบูนเนาะพี่น้องบ้านใหญ่และบ้านนาเลียงนี่ถัดจากบ้านนาเลียงต่อไปก็แม่นบ้านเวียงทองเนาะ จากบ้านนันนาทางแบงหลักเท้านี่ หรือว่าบ้านเวียงทองไป หาบ้านคำแก้วสองห้องห้าสิบกิโลเมตรพี่น้อง จาก คำแก้วไปหาท่าแขกห้าสิบ เป็นร้อยกิโล นี่แม่นบ้านเวียงทองพี่น้อง บ้านนี้ก็เป็นบ้านใหญ่และมีฮอดตลาด ตลาดทวีทรัพย์ ตลาดเปิดใหม่เนาะ บ้านเวียงทองน่าจะขึ้นกับเมืองหินบูน อ่าขึ้นกับเมืองหินบูนแขวงขมวนเนาะ เข้าเขตแขวงขมวนแล้วพี่น้อง มีดอกไฟเยื้องทางได้เนาะบ้านเวียงทองเพิ่นใส่ดอกไฟเยื้องทางโซลาร์เซลล์ คือทางบ่าวสอนเว้า ในคลิปก่อนๆนั่นละ เขตใดจุดใดที่เป็น เขตจุดสุมเนาะบ้านใหญ่ หรือว่าบ้านน้อยก็ตามเพิ่นจะใส่ ดอกไฟเยื้องทางหมดเนาะ ในเส้นทางเลขที่สิบสามใต้นี้ ตอนนี้บ่าวสอนฮอดเขตบ้านเลาคา เมืองหินบูนเนาะ บ้านนี้ก็เป็นบ้านใหญ่ เป็นเขตจุดสุมอยู่เขตนี้เนาะ บ้านเลาคา ทางหน้ามีครัวเนาะครัวห้วยแมง น้ำห้วยแมงจะไหลลงไปสู่น้ำของ บ้านเราคานี่จะมี ทางแยกไป เมืองลับแลหรือว่ากระตึบบ้านนาเนาะ เวลาเรามาจากทางแบกหลักซาวจะอยู่ทางเบื้องซ้ายเนาะ มาจากท่าแขกจะอยู่ทางเบื้องขวา แล้วก็มีทางแวลงไปหาเขตบ้านอยู่แคมป์ของ หลายบ้าน เขตจุดสุ่มได้มี ห้างห้านปั๊มน้ำมัน มีห้องหมอน้อยเนาะ ซ้ำกับตัวเมืองน้อยแล้วพี่น้องเลย บ้านเราคาเนี่ย พี่น้องเขตชนบทเนาะ มาจับจ่ายซื้อขายเพิ่นก็สิมา เขตบ้านเราค้านี่ละ เพราะว่าเป็นเขต การค้าเนาะเป็นเขตเศรษฐกิจ เพิ่นใส่ดอกไฟเยื้องทางพร้อมเลยเนาะสุดยอดเลย ตอนนี้อยู่เขตบ้านคำแก้วสองห้องเพิ่นก็ใส่ ดอกไฟเยื้องทางหมดแล้วเนาะพี่น้อง เทศบาลเก่าของเมืองหินบูน โอเคเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยว ตลาดแรงทางแบงหลักซาวเนาะ แล้วก็พาพี่น้องขี่รถเลาะลงมาจนฮอดทางบ้านเราค่าเมืองหินบูน อ๋อนี้ขอลาไปก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันไหม ขอขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม โชคดีปีใหม่พี่น้อง